เรียบร้อย แต่ว่าแบบมีนายเอเขาแอบมาคุยด้วยอีกาดำนี่เขามาดัดทรงดัดเสียงใส่อะ
อ๋อใช่ครับ เป็นวันที่เจอกัน ทั้งสี่คนนะครับแชมป์สี่คนเจอกัน
อืม
ก็เจอกันครั้งแรก
อืม
นะครับ น้าเอ๊ะก็เดิน ตอนนั้นไม่มีใครคุยกันเลยผมเข้าไปคุยกับทุเรียน
อืม อืม
ทำเงี้ย
อืม
เขาก็ ไม่คุยกับผม
อืม
แต่ว่าน้าเอ๊ะ อีกาดำอะครับอยู่ๆก็เดินมากระซิบข้างๆหูผมว่า
อืม
ฮัลโหลผลิต
เออ
ผมก็แบบ เฮ้ยใครวะตอนนั้นเอาจริง ๆ คือไม่ทราบว่าเป็นนาเอะ
อืม อ่า
คือผมไม่ได้ติดตามเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่แต่ในห้องไม่ได้เช็คอะไรเลย
ครับผม อืม อืม
ทางทีมงานก็ไม่บอกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วเขาก็ฮัลโหลผลิต ซึ่งคนที่จะเรียกผลิตเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่ซีระดับหนึ่ง
อืม อืม
ผมก็แบบ ใครวะ
ตอนนั้นคิดว่าเป็นใคร
ไม่คิดเลยไม่รู้เลยครับ no idea เลยครับ
ครับ อื ม
เพราะผมไม่คิดว่านาเอะเขาจะร้องเพลงแบบ วากขนาดนี้ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห
แล้วก็แบบร้องเพลงญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อ่า โอ้โหแบบมาหลอกมาแบบว่าออกลูกจิตวิทยาให้เลยนะเนี่ย
ว่าไงผลิต
เออ แล้วเป็นไม่ตอบเขาไปอ่ะ
ไม่ได้ตอบแต่ผมบอกใครวะ
แล้วเขาแบบเสียงมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับฮัลโหลผลิต
โอ้โห โอ้โหแต่เอเนี่ยสุดยอดจริงกัน
นายเอสุดยอดครับ
จริงๆครับผมโอเค แล้วเอ้าเราไม่ได้แอบแล้วดูใน